สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องเอาของคุณไก่วุฒินันท์มาฝากค่ะพี่น้องค่ะ คุณไก่วุฒินันท์งวดประจำวันที่สิบ เจ็ดเดือนหนึ่งปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้คือลงไว้แต่บุนี้พี่น้องค่ะธรรมดาสิลง อ่าก่อนมือหวยออกมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะวิ่งบนสี่กับสามวิ่งล่างหกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่เด้อพี่น้องเด้อ เอามาให้ลงให้เบิ่งเพื่อเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ เลขได้เด็ดเลขได้แม่นกะสิ นำมาฝากมาตอน มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะเนาะ เด่นสี่ เด่นสี่เพิ่นก็หายมาสี่สามสี่แปดสี่เจ็ด สองเจ็ดสามเจ็ดสี่สามสี่หกสี่เจ็ด สี่แปดหกเจ็ดหกแปดค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ อ่า เหล็กหวยเจ้าพายุคุณไก่วุฒินันท์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของแอดกริดค่ะพี่น้องค่ะแอดกริด ชุดเต็มเพิ่นนี่สิ อ่า เขามาหลายงวดเลยเด้อพี่น้องค่ะเขาเกือบทุกงวดค่ะตามที่สถิติที่ผ่านมาค่ะที่ที่ติดตามแอดมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า งวดนี้ แอดลือลั่นสนั่นเมืองเพิ่นจับคู่ จับตัวเด่นกับของเพิ่นกับแอดกิดเข้ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิเหลืออยู่สามหาง มีหาหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็หกเก้า เดี๋ยวมันชอบส่วนตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะหกเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อหกเก้าล่าง อันนี้เป็นเลขล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เหลืออยู่สามตัวตัดตัวที่มัน ตัวของเพิ่นอาจสิดับหรือว่าอาจสิบ่ชนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นจับมาให้เหลือสามตัว ประหยัดเงินไปอีกค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพิจารณาอีกท่านหนึ่งนะคะเนาะ ตัดโดยแอดลือลั่นสนั่นเมืองค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ท่านนี้บ่บอกชื่อเสียงเรียงนามค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางบนเนาะค่ะหกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า สถิติที่ผ่านมาก็เอามาให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะเลขสี่ตัวสี่หาง เห็นมันเข้าดีมาหางวดหกงวดแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามา ฝากมาตอนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า สถิติย้อนหลังเอาไว้หางคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ